มาพิสูจน์หินกันค่ะ อันนี้เป็น Green Aventurine นะคะ ก็เปิดเตาแก๊สเลยนะคะ ดูซิมันเป็นพลาสติกไหม เป็นพลาสติกมันต้องไหม้แล้วนะคะ ดูชัดๆนะ แม่หมอเปิดแก๊สอยู่นะคะ แต่เปิดเบาๆ <laughs> เพราะว่ากลัวไฟลุกค่ะ เสียว อืม ก็ไม่ไหม้นะ ลองดูแล้วก็ไม่ไหม้ ถ้าเป็นพลาสติกมันต้องไหม้ละค่ะ อ่า โอเค อันนี้เป็น อ่า โอปอนะคะ ด้วยความที่มันสวยเกินก็เลยดูว่า ดูสิ มันเป็นหินจริงหรือว่าเป็นพลาสติกกันแน่ อันนี้เปิดเตาแก๊สแบบให้เห็นเลยนะ เปิดให้เห็นเลยแล้วกัน จะได้รู้ว่าหมอเปิดเตาแก๊สจริงๆ อันนี้ให้มันไฟแรงกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ให้เห็นชัดๆว่าเป็นไฟนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเอาโอปอชิ้นนี้นะคะ เผาเลย เผาเลย ดูสิ ไฟจะไหม้ไหม วับ วุบ อุ้ย ดูสิ มันไหม้อะไรเนี่ย อ๋อ ปรากฏว่ามันไหม้โลหะที่หุ้มอยู่นะคะ โลหะชุบเงินที่เอาหุ้มโอปอชิ้นนี้อยู่ ดูสิ มันเกือบจะละลายแล้วค่ะ มันโลหะมันเบี้ยวเกือบจะละลายแล้วอะ ดูสิ <laughs> ถ้าปล่อยนานไว้นิดนึงอะ โลหะละลายแน่นะคะ รีบดึงขึ้นมาก่อน ทิ้งไว้ให้มันเย็นนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกัน ทิ้งไว้ให้มันเย็นนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันหินชิ้นนี้เนี่ย มันโดนไฟแล้วมันผิดรูปร่างไปหรือเปล่านะ ถ้าผิดรูปร่างไปว่าเป็นของปลอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่า อันนี้เย็นแล้วนะคะ เย็นแล้วก็ปรากฏว่าโดนไฟวูบไปเมื่อกี้นะคะ ไม่ไหม้นะ คือหินยังรูปร่างปกติอยู่นะคะ เป็นของแท้นะคะ สองชิ้นนี้มีคนจองแล้วนะคะ เป็นโอปอกับ Green Aventurine นะคะ